สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบสนัดคุณหมอตาต้านะคะไว้ที่ TABs Dental Clinic ค่ะ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นชิ้นสุดท้ายในการจัด Invisalign แล้วค่ะ วันนี้คุณหมอค่ะก็จะมาประเมินว่าเราเนี่ยฟันเราเรียงตัวสวยเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือยังนะคะ หรือว่าอาจจะต้องจัดต่ออีกชุดหนึ่งนะคะ และที่สำคัญคุณหมอบอกว่าวันนี้จะมาทำ 3D สแกนค่ะ เพื่อไปทำ Retainer นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกระบวนการและขั้นตอนกันข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็วันสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เราเป็นชิ้นสุดท้ายที่คุณหมอบอก
ใช่วันนี้คือเซตแรกที่หมดไปก็คือตอนนี้ใส่ชุดสุดท้าย49แล้วเป็นไงบ้างคะที่ใส่ไป
ค่ะ ก็รู้สึกว่าฟันจากที่มันมีร่องอะค่ะ ตอนแรกที่เราเริ่มใส่มาตั้งแต่ต้นจนถึงแบบปัจจุบันน่ะ มันก็เริ่มชิดขึ้นชิดขึ้นจนตอนนี้มันไม่มีร่องแล้ว เพราะตอนแรกก็จะมีแบบพวกเศษอาหารเข้าไปติดตามร่องใช่ค่ะ
เป็นอาหารอ่า
ตอนนี้ก็คือมันชิดหมดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าฟันมันเริ่มแบบเข้าที่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จากที่มันล้มจากที่มันเป็นขั้นบันไดตอนนี้มันเสมอกันหมดแล้ว
อืมอืม อ๋อตรงซี่ข้างหลังที่มีปัญหา
ใช่ซี่ข้างหลังใช่ค่ะ
โอเคแล้วยังมีตรงไหนที่ยังต้องการอยากจะแก้ไขเพิ่มเติมอะไรงี้ไหมคะ
ก็ถ้าตอนนี้ถือว่าพึงพอใจแล้วค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าฟันเรียงตัวสวย แล้วมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
งั้นก็เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นก็คือเราจะนำสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือเริ่มเป็นการเปลี่ยนเครื่องมือเป็นจะเป็นตัวเครื่องมือคงสภาพฟันกันอ่า
อ๋อค่ะ
ใช่ ค่ะ
ก็คือทำรีเทนเนอร์ใช่ไหมคะ
ใช่จะเป็นตัวรีเทนเนอร์ค่ะ
อ๋อ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในขั้นตอนการทำ 3D สแกนค่ะ เราก็จะมาสแกนฟันเรานะคะว่าตอนนี้ฟันเราทั้งหมดเป็นยังไงเพื่อที่จะไปทำรีเทนเนอร์ค่ะ คือในยุคปัจจุบันนะมันไม่ต้องพิมพ์ฟันแล้วอะไม่ต้องมานั่งพิมพ์ฟันเหมือนแต่ก่อนนะ อันนี้คือแบบทันสมัยมากล้ำมากนะคะ เนี่ยแหละเดี๋ยวก็จะสมัครสแกนเสร็จแล้วเราก็จะส่ง คุณหมอบอกว่าเราก็จะส่งไปที่แบบทางอเมริกานะคะ เพื่อที่จะทำตัวรีเทนเนอร์กลับมา คุณหมอบอกว่าใช้เวลา 2 อาทิตย์ค่ะ แล้วเราก็จะได้รับนะคะแบบชิปปิ้งมาเมืองไทย แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมารับตัวรีเทนเนอร์กันค่ะ แล้วก็คุณหมอก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลนะคะ แล้วก็ในการใส่ว่าต้องใส่แบบไหน ก็เรียกว่าต้องใส่ ไม่ต่างจากตัว Invisalign ปกติเลย เพราะว่าคุณหมอว่ายิ่งใส่บ่อยๆ ฟันเราก็จะเข้าที่แล้วก็จะไม่เคลื่อนตัวนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกัน อีก 2 อาทิตย์ข้างหน้ามารับรีเทนเนอร์นะคะ